สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะวันนี้ไปเยี่ยมหลวงพ่อ เก้าชุดบนมานะ ท่านไม่ได้เป็นอะไรหรอกไปเอาคลิปกับท่านนะไปเอาตัวเลขกับท่านแนวทาง งวดที่แล้วท่านวิ่งให้ที่แปดกับเก้ามาตัว สายวิ่งสายลูดประจำนะ ที่นำเลขของท่านไปวิ่งนะ ลงทุนเป็นล้านนะฮะ เข้าที่เก้าหลักร้อยไม่เสีย เที่ยวนะ หลวงพ่อจัดหนักที่เก้าสองเม็ดเดียว หกสองก็มีแต่หลวงพ่อไม่เอามันออกแล้วอย่างนั้น มันจะมาออกอีก เอาเก้าสองดีกว่าหลวงพ่อจัดหนักเก้าสองนะ เที่ยวนี้ หลวงพ่อให้มาสามสูตรเลยนะ อ่ะเป็นยังไงตามชมกันสามสูตรนะ สูตรวิ่งสามสูตรจัดเรียงกันเลยนะครับผม ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เอ็น สาม และ เอ็น หก ช่องปู่เยี่ยมพารวย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง นะ อ่าเรามาตามชมนะ ตัวเลขกันก่อน หลวงพ่อเก้าชุดบนนะอ่าจะปิดส่วนที่มันจะเลอะ สายหูสายตาก่อนนะอันนี้งวดที่แล้วนะ สูตรหลักที่เรา ท่านให้มาประจำก็คือแปดกับเก้าตัวนี้นะ งวดที่แล้วก็แปดกับเก้างวดนี้ก็แปดกับเก้าเอองวดหกหกห้าก็แปดกับเก้า งวดที่จะถึงนี้ก็ยังแปดกับเก้าอีกนะอ่าแต่เราจะพูดถึงงวดก่อนให้ฟังก่อนนะ แปดกับเก้าสูตรที่สองหกกับเก้าชนกันที่เก้านะ สูตรที่สามสองกับหนึ่งนะ หลวงพ่อจัดที่เก้าสองอย่างหนักนะ เลขมันหลวงพ่อจับไว้ก็มีหกหนึ่งหกสองเก้าหนึ่งเก้าสอง หลวงพ่อจัด เก้าสองเม็ดเดียวนะ อ่าสำหรับสามตัว ผมลองจับของท่านดูนะจับทางนี้ใส่ไปทางนี้เลย แปดหกหนึ่งแปดหกสองเก้าหกหนึ่งเก้าหกสองแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองนะ สำหรับเลขล่างงวดที่แล้วหลวงพ่อให้ไปที่ศูนย์เก้ากับศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ไปเลยนะ เพราะว่าล่างหลวงพ่อวิ่งที่ศูนย์เม็ดเดียวนะ ล่างหลวงพ่อวิ่งที่ศูนย์เม็ดเดียว วิ่งศูนย์นะ วิ่งล่างวิ่งที่ศูนย์ จับที่ศูนย์เก้ากับศูนย์ศูนย์ นั่น ออกของหลวงพ่อนะ อ่าหัวนี้หัวนี้งวดผ่านไป ก็มาชมงวดที่จะถึงนี้นะฮะ วันนี้หลวงพ่อ จับวิ่งที่ สูตรหลักแปดกับเก้ามาตัวเหมือนเดิมนะ สูตรที่สองห้ากับแปดสูตรที่สามสามกับหก นะพอจับใส่กันนะมันจะมีเลขที่ห้าสามนี่ห้าสามแปดสาม ห้าหกห้าหกแปดหก เก้าสาม เก้าสาม นี่เก้าสามนะแปดสามมีแล้ว หลวงพ่อกันเป้าไว้ให้ที่แปดแปดกับหกหกนะแปดแปดนี่นะกับหกหก จับสามตัวที่แปดห้าสามเก้าห้าสามแปดแปดสามแปดแปดหก เก้าแปดสาม แปดห้าหก เก้าแปดหกเก้าห้าหก ตัวเดิมที่มันเคยออกซะด้วยนะ สามแปดแปดแล้วก็แปดหกหกอ่าหลวงพ่อวางเป้าให้นะหลักร้อยหาใส่เองนะแต่ว่า จับหันมาทางนี้ก็เลยสามแปดแปด จับหันมาทางนี้ก็แปดหกหกนะฮะ สำหรับเลขล่างหลวงพ่อจัดให้ที่แปดศูนย์กับแปดหนึ่งนะครับผม อ่าหลวงพ่อบอกว่าชอบมากนะไม่แปดศูนย์ก็แปดหนึ่งละโยม <laughs> แต่หลวงพ่อหนักแปดศูนย์นะ อ่าแต่ขยับไปหน่อยตัวหนึ่งก็แปดหนึ่งหลวงพ่อว่าอย่างนั้นนะฮะ อ่ะใครชอบเลขหลวงพ่อก็นำไปจัดลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันนะครับผม ชมคลิปนี้แล้วก็ตามคลิป ที่เดินทางไปหาหลวงพ่อคุยกันอยู่ที่วัดของท่านนะแล้วก็ ไปร้านสลากหวย เอ็น สาม อำเภอเพนนะฮะ หวยสลาก เอ็น สาม อำเภอเพนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะเท่านี้นะครับอำลาพาจากครับผมสามคลิปต่อกัน โชคดีเงินเข้ากระเป๋ารัวๆกันไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย วันนี้ก็มาที่ศาลาริมน้ำมาพบกับหลวงพ่อเก้าชุดบน นะครับผม เป็นวันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดวันปิยมหาราช อามาตามแนวทางตัวเลขหลวงพ่อนะครับผมเขียนไว้แล้วแหละนะฮะ เดี๋ยวจะให้ชมเป็น ฉากๆนะ อ้าวเป็นงวดที่แล้วนะ สิบหกตุลาสองห้า หกเจ็ด อ้าวหลวงพ่อได้ เลขท้ายอยู่ที่ว่าหันได้ยินข่าว
ได้ศูนย์ศูนย์
ได้ศูนย์ศูนย์ ไปคำนวณจังใดก็ไปได้ศูนย์ศูนย์
มันเข้าศูนย์ศูนย์นั่นแหละ
<laughs> อยู่หน้าใดก็เลยหลวงพ่อเข้าศูนย์ศูนย์ หลวงพ่อได้ศูนย์ศูนย์นะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอันนี้อันนี้งวดนี้นะ อ่าเดี๋ยว หลวงพ่อคำนวณนะ จัดที่นี่ศูนย์ศูนย์นะศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าเก้านะฮะ หลวงพ่อมาจับเอาชุดนี้นะฮะ แต่ทั้งหมดแหละแต่ว่าคัดเอาเหลือแค่นี้ ไปจัดลอตเตอรี่นะครับผม ได้ไป สองสามใบสามใบนะฮะ อ่ะสำหรับงวดนี้นะฮะแนวทาง งวดที่แล้วนะครับผมมาชมนะสิบหกตุลาสองห้าหกเจ็ดนะฮะ แปดเก้าสูตรที่หนึ่งแปดเก้าสูตรสอง หกเก้าสูตรสามสองหนึ่งนะครับผม เวลาจับรวมกันแล้วได้แปดหกสองเก้าหกสองแปดเก้าสองเก้าเก้าสอง แปดหกหนึ่งเก้าหกหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เข้าไปที่เก้าหกสองนะครับผม แต่ตัวเลขก็มีแค่หกสองกับเก้าสอง หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะงวดที่แล้ว งวดนี้มาแล้วนะครับผม นี่ งวดหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะ บนล่างนะสูตรหนึ่งได้ที่แปดเก้านี่ตัวนี้นะแปดเก้าห้าแปดสูตรที่สองนะสูตรที่สามสามหก จับยาวเลยนะครับผม แปดห้าสามเก้าห้าสามแปดแปดสามเก้าแปดสาม เก้า สามเก้าแปดหกเก้าห้าหกแปดแปดหก แปดห้าหกนะฮะ จับตัวเลขห้าสองตัวนะมีห้าสามแปดสามห้าหกแปดหกแปดแปดหกแปด กัน กันเป่าไว้ด้วยนะสองตัว เพราะว่าแปดชนกันสองตัวนะฮะแปดแปด กับหกหก อีกตัวแปดกับเก้าใส่สามนะมีแปดสาม กับเก้าสามนี่ไม่ได้เขียนลงนะครับผม อย่าลืมนะเก้าตัวนี้มาสามตรงนี้นะ แปดสามเก้าสาม สำหรับชุดล่างใครที่อยากจะไปจัดหาลอตเตอรี่ก็ จัดที่แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ หลวงพ่อว่าน่าจะมาได้แปดศูนย์แปดหนึ่ง อ่ะสำหรับแนวทางหลวงพ่อเก้าชุดบนก็มีประมาณแค่นี้ หลวงพ่อหางเดียวมักตัวใดหลวงพ่อ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ล่าง แต่ตัววิ่งประจำงวดนี่ ตัวเดิม
แปดเก้า
แปดกับเก้าตัวเดิมครับงวดที่แล้วก็แปดกับเก้า งวดก่อนโน้นก็แปดกับเก้าสามงวดแล้วนะครับแปดเก้านี่ แต่ว่าสูตรวิ่งหลวงพ่อมีสามสูตรนะครับผม วันนี้เลยจับมาชมให้ดูทั้งสามสูตรนะมีมีมีแปดเก้าห้าแปดแล้วก็สามหก นะครับผม อ่ะหมดเวลาแล้วนะอำลาพาจากเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ทางช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่นะครับผมเก็บลอตเตอรี่ออกจากแผง ใครเจอแปดศูนย์ก็หยิบแปดศูนย์เจอแปดหนึ่งหยิบแปดหนึ่ง เจอ สามแปดหยิบสามแปดเจอสามเก้าหยิบสามเก้า เจอแปดแปดหยิบแปดแปดเจอหกหก ก็หยิบหกหก ตัวเป่ากันไว้นะเหมือนงวดที่แล้วหลวงพ่อกันศูนย์ศูนย์ไว้มาจริงๆนะครับผม ไปแล้วไปแล้วเอาลาพาจากครับผมโชคดีทุกท่านนะครับเงินเต็มกระเป๋ากันร้านหวยบนดิน สามตัว เอ็น สาม ราคายี่สิบบาทผ่านแอปเป๋าตัง ตั้งอยู่ที่ตลาดอำเภอเพนนะครับผม ได้จังหวะดีคนไม่ค่อยเยอะพลุกพล่าน ไปทางโน้นก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผม ตึกขาแล้วก็ ข้างหน้าตรงข้ามจะเป็นเบสคอมแล้วก็ กินนี่คอฟฟี่ช็อปแล้วก็ทางเข้าไปตลาดสดนะ สำหรับเส้นทางด้านนี้ไปทาง ไปรษณีย์นะครับผม ก็อยู่บริเวณรายรอบนี้แหละนะ อันนี้เป็นร้านเกษตรเพนนะครับผม ขายสินค้าเกี่ยวกับการเกษตร ติดติดกับร้านสมชายเภสัชนะครับผม จำหน่ายหวย บนดินสามตัว เอ็น สาม ราคายี่สิบบาท เจ้าของร้านก็นั่งรอบริการอยู่ตรงนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดนอได้ขายได้เจ็ดมื้อแล้วเนาะ
ค่ะ
เจ็ดวันแล้วเป็นจังได คึกคักขึ้นวะ
ฮะ
ตัวเลข ขึ้น
คักอยู่จ้า
อืมขึ้นประมาณจาก
มันก็เป็นงวดแรกเนาะจ้าคนก็บ่ค่อยทันได้
ทั่วประเทศถึงล้านแล้วยังครับเดี๋ยวนี้ ฮอดล้านใบแล้วบ่
รวมหมดเลยน่ะ
ครับทั่วประเทศ
บ่ทันได้เช็กแหมบ่
เออแต่ผมเช็คเบิ่งประมาณห้าหกแสนนี่แหละ
แม่นบ่
ครับผม
บ่ทันได้เช็ก
เจ็ดวันแรกเนี่ยไปแล้วห้าหกแสนใบ ผมคาดการณ์ว่าสิ อีกสองมื้อที่ฮอดล้านอยู่คนกำลังเข้ามาใหม่ ทั้งทั้ง โลตัสนี่เขาเจ้านั่นบ่ เขาเจ้าบริการบ่
คือกันจ้าเป็นร้านเดียวกัน
บริการคือกัน
จ้ะ
เอ้าร้านเดียวกันกับทั้งเฮานี่บ่
แม่น เป็นร้านเดียวกัน
เออ ผมไปเห็นเมื่อนึงบ่เห็นว่าขายอย่างนั้นนะไปเซ็เศร้าโพดเลยบ่
เปิดประมาณสองโมงครึ่ง
เออ
จ้ะ
กระแสยังแรงครับอำเภอเพียนเฮา ตัวเลข
งวดนี้น่ะงวดนี้ศูนย์ศูนย์เขาเจ้าเสียเส้นกับศูนย์ศูนย์
ครับ
วันหน้านี้มีตัวใดมาแรงเลยคนซื้อปกติอยู่
อืม
จ้ะ บ่ทันได้มีตัวใดมามาแรง
กระแส แรงยังบ่เจอ
จ้ะ
พอซะง่ายๆเนาะ
แม่น
อ่า อ้าวก็เขตอำเภอเพชรของเรานะครับผมใครชมคลิปก็แล้วอยากจะ มาหยิบจับหวย เอ็น สาม ก็มาที่ร้านเกษตรเพนนะครับผม อันนี้ข่าวข่าวก็ยังไม่ทั่วถึงกัน ผมถามชาวบ้านรู้จักไหมหวย เอ็น สาม ของรัฐบาลรู้จักอยู่ว่าท่านว่า เจ้าว่าบ่รู้จักหมองซื้อเขาว่า
จักอยู่แต่ส่วนมากคนเฮาหั้นได้เปิดใจเฮ็ดเป๋าตังแหม
เออ ครับ
มันต้องลูกค้าต้องมีเป๋าตังทุกคนเขาจั่งได้
เออ
จะซื้อให้กันจั่งซี้มันซื้อบ่ได้เพราะว่ามันต้องโอนเข้าเป๋าตัง
แม่นมันมันมันมาซื้อโดดๆไว้เนาะ เออความหมายต้องเปิดเป๋าตัง เอ๊ะแต่ว่า หลังจากเปิดเป๋าตังเข้าไปเบิ่งสิทธิผลประโยชน์ มีมากมายมหาศาลเลยเนาะ
ยี่สิบบาทมีลุ้นสี่รางวัล
ครับ
จ้า แล้ว รางวัลพิเศษน่ะเราได้หลาย
อืม คาดการณ์ว่าต้องถึง ล้านฉบับเร็วๆอยู่นี่แหละครับผมห้าล้านฉบับ คงจะถึงนะ อ่ะตามชมนะครับผม ให้ชมคลิปนี้แล้วก็ เขตที่อยู่ใกล้อำเภอเพชรนะก็เข้ามารับบริการได้นะที่ ร้านเกษตรเพชร นะครับผมขอบคุณอาจารย์ครับผม